สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บอกต่อ Channel มีเรื่องดีๆมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ ชี้แจงการเช็คสิทธิ์เยียวยามาตรา สี่สิบ ใน สิบเก้า จังหวัดค่ะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ใน สิบเก้า จังหวัดนะคะ ที่สมัครและชำระเงินตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทางประกันสังคมเปิดให้สามารถเช็คสิทธิ์กันได้แล้วนะคะ ในวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับท่านใดที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ให้ผู้ประกันตนรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านค่ะ เพื่อรอรับการโอนเงินจากทางประกันสังคมค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ภายหลังจากเช็คสถานะแล้วนะคะ ให้ท่านนะคะดำเนินการทบทวนสิทธิ์ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านเองค่ะ ย้ำนะคะว่าให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ภายใน สามสิบ กันยายนนี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปเช็คสิทธิ์กันนะคะ สำหรับมาตรา สี่สิบ สิบเก้า จังหวัด ที่สมัครและชำระเงินตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาที่ผ่านมานะคะ เข้าไปเช็คกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบอกต่อ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ